全部背負っていく。頼むぜ相棒。
俺はこの世界の未来を絶対に諦めたりなんかしない。
行こうぜ。後悔しないように。
โอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง RVPXIV Channel นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็กลับมาเล่นเกม Sword Art Online Unleash Blading กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ หลังจากที่ สองสาม คลิปที่ผ่านมานะครับผมนะ เราก็ได้แต่อัปเดต Sword Art Online Variant Showdown กันอย่างเดียวเลยนะครับผมนะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมนะ เราก็จะมาลุยกับกาชาธาตุแสงนะครับผมนะ ตู้สุดท้ายแล้วเนาะที่วันนี้เราจะมาลุยกันนะครับผมนะ ตู้หน้าเนาะก็น่าจะเป็นตู้ธาตุดินแล้วนะครับผมนะเออเนาะสำหรับตู้ธาตุแสงที่วันนี้ผมจะมาสุ่มเนาะก็จะเป็นตู้รวมตัวละคร Kirito นั่นเองนะครับผมนะตามที่ได้อัปเดตไปในคลิปของตู้กาชา Kirito ธาตุแสงก่อนหน้านี้เนาะอ่าว่าในวันอาทิตย์นะครับผมนะที่จะเข้ามาเนาะมันจะเป็นตู้รวมตัวละคร Kirito นั่นเองนะครับผมนะซึ่งก็นำด้วย Kirito ธาตุแสงเนาะอ่าไปเดี๋ยวเราไปดูตู้กาชากันเลยดีกว่านะครับผมนะอ่าเนาะซึ่งวันนี้ก็น่าจะนั่นแหละตามนั้นนะครับผมนะแค่รอบเดียวนะครับผมนะคงจะไม่สุดนะครับผมนะเอและนี่เลยนะครับผมนะนี่คือตู้กาชาที่เราจะมาสุ่มกันในวันนี้เนาะก็อย่างที่บอกนะครับผมนะว่ามันจะเป็นตู้รวมตัวละคร Kirito นะครับผมนะแต่ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดตู้กันเนาะตอนนี้นะครับผมนะตู้กาชาของลิซาเบธนะครับผมนะครบรอบสองปีครึ่ง part ที่สามเนาะได้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอ่าเนาะตอนนี้ก็เลยจะเหลือแค่ตู้ Yuuki เท่านั้นนะครับผมนะตู้ครบรอบสองปีครึ่ง part ที่สี่เนาะก็ตู้ Yuuki สามารถสุ่มได้ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับผมนะพร้อมกับ Premium Pass season ที่เจ็ดนั่นเองนะครับผมนะที่จะสามารถซื้อได้ถึงประมาณปลายเดือนนี้นะครับผมนะในส่วนของ Premium Pass season เจ็ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะเออเนาะโอเคมาเดี๋ยววันนี้เรามาลุยตู้กาชาตู้นี้กันดีกว่านะครับผมนะว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับผมนะสำหรับรายละเอียดกาชานะครับผมนะก็แน่นอนนะครับผมนะตัวละครหน้าตู้เนี่ยก็ Kirito ล้วนๆเลยนะครับผมนะสำหรับ step นะครับผมนะของตู้นี้เนาะ step หนึ่ง step สามเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า diamond นะครับผมนะ step ห้า step เจ็ดจะการันตีสี่ดาวให้เราเนาะแล้วก็จะมีโอกาสออกตัวละครใหม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็จะมีเอ่อแล้วก็ step แปดจะอัปเดตสี่ดาวเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า เท่านะครับผมนะเออประมาณนี้นะครับผมนะประมาณนี้เนาะโอเค แล้วก็สำหรับ Kirito ตัวละครธาตุแสงตัวหน้าตู้นะครับผมนะก็ย้ำเช่นเดิมว่ามันไม่ใช่ตัวละคร limited นะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกไม่นานเดี๋ยวมันก็จะเอากลับมาให้สุ่มในตู้เช่นเดิมนะครับผมนะก็จะไม่นานเท่าพวกตัวละคร limited นะครับผมนะที่ไม่รู้ว่ามันจะเอากลับมา rerun ให้เราสุ่มเนี่ยวันไหนนะครับผมนะเออประมาณนั้นเนาะโอเคสำหรับ Kirito ตัวละครตัวนี้นะครับผมนะเป็นตัวละครธาตุแสงเนาะเป็นตัวตีเวทนะครับผมนะเออใช้ดาบเดียวเป็นอาวุธเนาะ สำหรับ skill นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะสำหรับ skill แรกเป็น skill B นะครับผมนะ Luminous Arrow B Plus เนาะก็คือจะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ strong นะครับผมนะหลังจากนั้นเนี่ยจะเพิ่ม Magic Attack ให้กับฝั่งเราทุกตัว สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn เนาะโดยที่ Magic Attack จะตันสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็จะ break skill ฝั่งข้ามได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะอันนี้คือ skill แรกเนาะส่วน skill ที่สองนะครับผมนะเป็น skill A เนาะ Luminous Lancer A นะครับผมนะก็คือจะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ Extra Strong เนี่ยผมนะหลังจากนั้นเนี่ยจะเพิ่ม Magic Attack ให้กับฝั่งเราทุกตัว สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn เนาะโดยที่ Magic Attack จะตันสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับผมนะเหมือนกับ skill B เลยเนาะ สำหรับ skill ที่สามนะครับผมนะเป็น skill buff เนาะ Enhance Field นะครับผมนะ Quick and Protect Field นะครับผมนะก็คือจะเป็นการ buff เกราะกายภาพให้กับฝั่งเราทุกตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn เนาะแล้วก็จะบวกเกจ Recollection Field ธาตุแสงเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะอ่าประมาณนี้เนาะสำหรับ skill สาม skill หลักๆของ Kirito นะครับผมนะสำหรับ Incarnate Skill นะครับผมนะ Dazzling Enhanced Armament นะครับผมนะก็คือจะเป็นการโจมตีด้วย Magic Attack ใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมนะหลังจากนั้นเนี่ยจะบวกเกจ Recollection Field ธาตุแสงเพิ่มขึ้นมาอีกสามนะครับผมนะแล้วก็จะเพิ่ม damage เนาะให้กับฝั่งเราทุกตัวที่เป็นตัวละครธาตุแสงอีก สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเจอศัตรูที่เป็นธาตุมืดนั่นเองนะครับผมนะอ่าประมาณนี้เนาะโอเค สำหรับ rune ของ Kirito ตัวละครตัวนี้นะครับผมนะก็คือจะเป็นการเพิ่ม Magic Attack สามเปอร์เซ็นต์เนาะเมื่อเจอศัตรูที่เป็นธาตุมืดนั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้เนาะแล้วก็ต่อมา Special Partner ของ Kirito ตัวละครตัวนี้นะครับผมนะก็คือ Asuna นั่นเองนะครับผมนะ Kirito ตัวละครตัวนี้สามารถใช้ Active Link คู่กับ Asuna ได้ทุกตัวในเกมเลยนะครับผมนะแค่ขอชื่อว่า Asuna เท่านั้นนะครับผมนะแล้วก็ต่อมาเนาะสำหรับ Party Skill นะครับผมนะถ้า Kirito ตัวละครตัวนี้เป็นผู้นำทีมเนาะเมื่อเริ่มต่อสู้จะเพิ่ม Magic Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับทีมธาตุแสงเราทุกตัวนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเป็น member เนาะจะเพิ่ม Magic Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับทีมธาตุแสงเราทุกตัวนะครับผมนะสำหรับ Kirito ตัวละครตัวนี้เนาะก็จะมี Special Battle Skill สอง skill นะครับผมนะก็สำหรับ skill แรกเนาะก็จะเป็น Incarnate Combo เนาะก็คือสามารถใช้ Incarnate Skill ร่วมกับตัวละครตัวอื่นได้นะครับผมนะถ้าเกจ Incarnate Skill เราเท่ากับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ามากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็จะมีอีก skill หนึ่งก็คือ Break Stack นั่นเองนะครับผมนะเมื่อ Kirito ตัวละครตัวนี้ใช้ skill B ตอน break boss นะครับผมนะก็จะบวก Break Stack เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับรายละเอียด skill ของ Kirito ธาตุแสงตัวละครตีเวทนะครับผมนะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับผมนะอ่าก็ Kirito ธาตุดินนะครับผมนะก็จะอยู่ในตู้ด้วยเนาะเป็นตัวรองตู้แล้วก็จะเป็น Kirito อัศวินธาตุไฟนะครับผมนะตัวละครสุดจ้าบสุดเท่นะครับผมนะเออเนาะแล้วก็จะเป็น Kirito non-element นะครับผมนะ Kirito ดาบคู่เนาะแล้วก็จะเป็น Kirito สุดเก่งนะครับผมนะซึ่งถ้าใครยังไม่มีตัวละครตัวนี้ก็ตู้นี้น่าสุ่มหามากเลยนะครับผมนะก็อ่าตามนี้นะครับผมนะ Kirito ดาบคู่ธาตุลมเนาะแล้วก็จะมี Kirito ดาบคู่ธาตุมืดอีกนะครับผมนะที่ผมไม่ได้เอาออกมารีวิวนะครับผมนะแค่เอาออกมาเป็นคู่ Active Link เนาะแล้วก็จะมี Kirito Progressive นะครับผมนะ Kirito Beta Tester นั่นเองเนาะอ่าตามนี้นะครับผมนะสำหรับตัวละครลองตู้เนาะก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นตู้รวมตัวละคร Kirito นะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในตู้เขาจะมีแต่ตัวละคร Kirito ล้วนๆเลยเนาะ โอเคต่อมานะครับผมนะสำหรับกาชานี้เนาะก็จะเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบสองเดือนหกนะครับผมนะตอนบ่ายโมงเนาะถึงวันที่สิบสี่เดือนหกตอนเที่ยงห้าสิบเก้านั่นเองนะครับผมนะก็จะออกไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะลงช้านะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อืมน่าจะ ออกไปก่อนแล้วนะครับผมนะเออเนาะก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมนะว่าอาจจะลงช้าเนาะอ่าประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตู้กาชานี้ก็จะเป็นตู้กาชาสุดท้ายแล้วนะครับผมนะของตู้ Kirito ธาตุแสงตัวตีเวทนะครับผมนะโอเค step ก็พูดถึงไปแล้วเนาะสำหรับ rate นะครับผมนะ Kirito หน้าตู้ธาตุแสงจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ Kirito ตัวละครรองตู้ตัวอื่นเนาะจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะอ่าประมาณนี้เนาะสำหรับตู้นี้นะครับผมนะกาชาเนาะสี่ดาวนะครับผมนะที่ถึงเนาะจะถึงตัวอลิสนะครับผมนะเนี่ยอลิสธาตุดินตัวตีเวทนั่นเองเนาะอ่าประมาณนี้นะครับผมนะประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ แน่นอนนะครับผมนะรอบเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ มาตู้อื่นก่อนลีลากันสักหน่อยนะครับผมนะ ลีลากันสักนิดหนึ่งนะครับผมนะ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
อืม
かしこまりました。バーストエレメント。
เราจะลุ้นทำไมวะมันก็แค่รอบเดียวเออเราจะลุ้นทำไม ไปเดี๋ยวเราสุ่มกันเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอะไรเยอะแยะนะครับผมนะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ตัวละครที่แบบว่าอืมเราไม่ได้หวังอะไรกับมันมากอยู่แล้วอะแต่ถ้ามันมาก็คือดีไงเออ เนาะถ้ามันมาก็คือดีอะแค่นั้นเอง
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
แต่สภาพเนี่ย
かしこまりました。
ไม่น่า
バーストエレメント。
<laughs> ไม่น่ามาสภาพ <laughs> เออดูจากสภาพการแล้วนะทุกคนผมว่าไม่น่ามาว่ะ ดูดิแม่งเงียบกิ๊บเลยนะโอ้โห ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ รอในตู้ธาตุดินตู้หน้าแล้วกันเนาะอืม หวังว่าดวงเราคงจะไปอยู่ในตู้นั้นเนาะสำหรับตู้นี้ก็ ผ่านๆไปนะครับผมนะผ่านๆไปอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่เดือนนะครับผมนะเดี๋ยวมันก็มาอยู่ใน ไอ ดี เราแล้วนะครับผมนะตามนี้เนาะสำหรับ Kirito ตัวละครธาตุแสงนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะสุ่มตู้ สุ่มฟรีนะครับผมนะหนึ่งร้อยสิบตัวละครสูงสุดเนาะไป สูงสุดคือสิบเอ็ดโลเนาะ อืม
お待たせいたしました。何階をご利用でしょう
มา step แรก
か。かしこまりました。バーストエレメント。
ไหนดูซิ จะมาหรือเปล่าอืมได้ลุ้นครับผม จริงๆผมหวังตู้นี้มากกว่าไอ้ตู้ Kirito ท่าแสงเมื่อกี้อีกนะ หวังว่าตู้เนี้ยมันคงจะให้ตัวละครที่มันไม่ซ้ำอ่ะเออ เพราะว่าตัวละครที่อยู่ในตู้เนี้ยที่มันไม่ซ้ำใน ไอ ดี หลักเนี่ยมันก็มีเยอะนะ เออ ไหนจะเป็นแอดมินธาตุดินอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้นะเออ อีเวนต์น่าจะได้เอามาใช้ได้อะ ชิบหายละ สามดาวมาก่อนซะงั้น อืม เออ เออ ประตูฟ้าเพราะว่าสามดาวใช่หรือไม่ ใช่
力を貸してくれ、
ไม่เงย
相棒。
เอ้ย ประตูฟ้าหลอกบ่อยจังเว้ยช่วงนี้ แต่ก็นะ ประตูฟ้า
お待たせいたしました。
โอกาสสี่ดาวสามสิบเปอร์เซ็นต์
何階をご利用でしょうか。
โอกาสสามดาว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
かしこまりました。
อืม เดานะ เดาๆเอา
バーストエレメント。
ตามเรทที่ผมสุ่มมาได้มันก็จะเป็นตามนั้นนะเออ นานๆทีประตูฟ้าจะออกสี่ดาวให้เรา แต่เนี่ย ประตูเทาเลย ประตูน้ำตาลเลย ไม่มีอะไรเลย เออ
力を貸してくれ、
เนี่ย
相棒。
ไม่ประตูฟ้ายังออกสามดาวเยอะกว่าประตูฟ้าเลย เฮ้ย แม่งเอ้ย ให้ตายเถอะ มา
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
อืม
かしこまりました。バーストエレメント。
อื ม มาหน่อยสิพี่ ให้ผมได้รุ้นหน่อยอ่ะ เออ นั่นแหละ มันต้องอย่างนี้ เออ ประตูฟ้า อีกแล้ว เออ ประตูฟ้าอีกแล้ว อือหือ แม่งเอ้ย ประตูฟ้าเพราะว่าสามดาว อือหือ สองตัวแล้ว มึงจะมีแต่แบบว่าสามดาวไม่ได้นะ โอ้โห ประตูฟ้าเพราะว่าสามดาว นั่นแหละตามนั้นทุกคนน่าจะสามดาวจริงๆนี่สามดาวกี่ตัววะเนี่ย
力を貸してくれ、相棒。
ห้าตัว อืม ไป step step ไหนแล้วอะ step สี่แล้วมั้ง น่าจะใช่นะทุกคน น่าจะ step สี่แล้ว
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
อืม เอ้ย เอาว่ะ โอ้โห ตัวกดสีฟ้า มันต้องมาครับ
かしこまりました。
สี่ดาวมันต้องมาแล้วแหละ
バーストエレメント。
จังหวะนี้ ไม่มามันก็เกินไปแล้ว พูดเลย เออ
No! God, please, no! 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 No!
โอ้โห กูไม่ได้ลุ้นอีกแล้ว ไอ้เอ้ย แม่งเหมือนวันเสาร์เป๊ะเลยอะ ประตูฟ้าบ่อยมาก แต่แม่งเอ้ย ไม่ได้ลุ้น นี่ไงครับ Kirito non elemental จะจะบอกว่าเป็น ยู จี โอ ครบรอบหนึ่งปีก็ได้นะสำหรับ ยู จี โอ ตัวเนี้ย เพราะมันออกมาพร้อมอลิสอะมันก็อยู่ในช่วงหนึ่งปีพร้อมกันอะเนาะ อืม ก็โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มาวะ เออ อย่างน้อยก็มาให้ให้กูได้เล่นเหรอวะ ไม่ใช่ให้เราได้เล่น อย่างน้อยก็มาแบบว่าให้ได้ rune แล้วก็ได้ หิน limit break อะเออ หินหิน limit break non element เรานี่แม่งล้นคลังแล้วมั้ง เยอะมาก จบแล้วสี่ step เออสี่ดาวตัวเดียว โอ้โหสุดยอดเลยดวงกูโอ้โห ทำไมดวงกูมันช่างสุดยอดขนาดนี้ ไปตู้อาวุธต่อเนาะทุกคนตู้อาวุธต่อตู้อาวุธต่อ มา เรายังจะหวังตู้พวกนี้มากกว่าไอ้ตู้กาชาหลักเนี่ยเออ เออ ไอ้นี่ก็ไม่ต้องหวังเยอะ เพราะมันการันตีสามดาวให้เราอยู่แล้วอะไอ้พวกตู้อาวุธเนี่ยแม่ แต่ถามว่ามันเคยมีสองดาวล้วนไหมก็เคยมี กด skip เลยแล้วกันเนาะรู้สึกว่ามันเสียเวลาตู้อาวุธอะอืม ไปเดี๋ยวเราไปตู้ตัวละครอีกรอบนึง มา แล้วก็เดี๋ยวไปตู้อีกตู้หนึ่งตู้ Kirito สุดแบ๊ว จี จีโอ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
อืม
かしこまり。
โอ้โห
ファーストエレメント。
โอ้โหคลิปนี้ มึงจะมีตัวใช้งานได้สักตัวหนึ่งไหมอ่ะขอตัวใหม่ๆได้ไหมอ่ะโอ้โหไม่ไม่ไม่ให้กูอ่ะเอ้ย โอ้โห แม่งเลยแต่คีล่า เฮ้ย ไอ้
เยาวชนมีปัญหาครับ
ส่งฮอนฟุตตี้ไป
มึงมึงอีกแล้ว มึงอีกแล้ว ไอ้ Kirito จี จี โอ มึงอีกแล้วไอ้ตัวตัวนี้มึงตามกูมาทุกคลิป ตั้งแต่ live stream วันเสาร์ที่เราพูดถึงมันมันก็มา มันมาในกาชาเลย แม่งเอ้ยมีออกตั้งร้อยกว่าตัวมันดันเป็น Kirito จี จี โอ ไม่เป็นไรกูรอวันที่มึง buff อยู่แค่นั้นแหละกูพูดแค่นี้ กูรอวันที่มึง buff อยู่ กูจะจำมึงไว้ นะฮะ ตราบใดที่เกมนี้มันยังไม่ปิดกูจะเอามึงเป็นตัว main กูเนี่ยแหละ มึงจำกูไว้เออ แล้วก็เดี๋ยวตู้นี้อีกรอบนึงนะทุกคนมา ก็ไม่รู้แหละจะได้ อะไรอีกอะเนาะ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。かしこまりました。ファーストエレメント。
อืม โอ้โห เฮ้ยโอเคยังได้ลุ้นยังได้ลุ้นโอเคยังประตูฟ้าได้ลุ้นวะมา อันนี้โอกาสสี่ดาวออกยังจะเยอะกว่าไอประตูฟ้าขึ้นมาตั้งแต่แรกอีกแม่งเอ้ย โอเคยังอยู่ในช่วงที่ดีอยู่ เฮ้อ โอ้ โอ้โหออก Kirito ตัวละครหน้าตู้ว่ะเออโอเค เนี่ยถึงได้บอกว่าแม่งจริงจะน่าลุ้นกว่าตอนประตูฟ้าขึ้นมาตอนแรกอีกแม่ง คือแบบมาประตูฟ้าตอนหลังเออยังแบบใจชื้นนะว่าเออโอเควะ มันจะอารมณ์เดียวกับอาวุธอะ เพราะว่าอาวุธส่วนใหญ่มันก็เป็นอย่างนั้นเออได้ Kirito ตัวละครหน้าตู้ซ้ำมาไม่เป็นไรเนาะอย่างน้อยก็เอาหิน limit break Kirito ไปแลกเป็นหิน limit break ธาตุแสงได้แล้วก็เอา rune ไปแลกเป็น rune ตัวละครตัวอื่นได้เออโอเคใช้ได้คลิปนี้นะครับผมนะอย่างน้อยก็ได้ Kirito ตัวละครหน้าตู้ตู้นี้นะครับผมนะตู้ Premium Pass season เจ็ดเนาะแต่นะครับผมนะ เฮ้ย มึงมึงมึงเลย มึงเลยนี่แหละออกบ่อยเหลือเกินนะตั้งแต่วันเสาร์ที่ live stream มึงก็ออก มายันในคลิปมึงก็ยังจะออกอีกแล้วกูแลก rune มึงไปตั้งหลายรอบแล้วมึงก็ยังเอามาให้กู เออทุกคนดูแล้วกันว่ามันออกบ่อยขนาดไหนมันออกบ่อยจนกระทั่งที่ว่าสี่ช่องผมใส่ให้มันเป็น rune Kirito หมดเลยอะแล้วมันยังจะมาอีกอะ เออคิดดูตัว main ผมขนาดไหนตัวเนี้ย ไม่รู้แหละถ้ามัน buff เมื่อไหร่อะมึงเจอกูแน่ร้อยยี่สิบ non-element ตัวอื่นถ้ามันมากูก็ไม่เอากูเอามึงขึ้นร้อยยี่สิบ มึงเจอกูมึงเจอมึงเจอกูแน่ นะมึงเจอกูแน่ Kirito จี จี โอ มึงเจอกูแน่กันเกลออนไลน์เออ ก็สำหรับวันนี้ก็ปิดท้ายด้วยบักโต จี จี โอ แล้วกันเนาะก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมนะที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้เนาะใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะแล้วก็ทิ้งท้ายนี้ไว้นะครับผมนะสำหรับ Sword Art Online Variant Showdown นะครับผมนะตอนนี้ก็ได้ประกาศ CBT หรือว่า Closed Beta ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะว่าจะเริ่ม Closed Beta วันไหนนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะก็ย้อนกลับไปดูคลิปหนึ่งนะครับผมนะผมได้ลงคลิปไปแล้วเนาะสำหรับเมื่อวานนี้นะครับผมนะก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ